รถสวยโดนใจราคาสุดประหยัดสุดคุ้มกับช่องรถมือสอง Channel ครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามให้ด้วย วันนี้นำเสนอรถที่ต้องบอกว่าใครมาก่อนได้ก่อนครับ Toyota Vigo Champ สามจุดศูนย์ จี prerunner ปี สองพันสิบสอง เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะครับเพื่อนๆ ดีเซลไม่เคยติดแก๊สครับ สวยลงตัวสุดๆ สี่ ประตูเกียร์ออโต้สีขาว หน้าแชมป์แล้วนะครับเพื่อนๆ หาไม่ได้อีกแล้วกับราคาเงินสด ฟังกันให้ดีครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีแวตเลยนะครับผมราคานี้เน้นๆ บัตรประชาชนใบเดียว ขับขี่กลับบ้านสุดคุ้มกันไปเลย ส่วนจัดไฟแนนซ์ตามเครดิตลูกค้านะครับ ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผมผ่อนเบาๆ สบายๆครับ คันนี้ภายในสวยกริบเลยนะฮะ เครื่องยนต์พร้อมขับขี่ไม่มีปัญหาอะไรยังไงนะครับ เป็นรถพร้อมใช้ย้ำนะครับ เดิมๆทั้งคันเลยนะครับ คันนี้นะครับมาด้วยแต่งล้อแม็กสวยๆมาให้เลย ใครพร้อมนะครับ รถจอดอยู่รามอินทราขอคุณพร้อมนะครับ ต่างจังหวัดก็สามารถที่จะจองได้เช่นเดียวกัน ออกรถได้ทั่วประเทศครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ด่วนนะครับ วีโก้แชมป์กระบะ สี่ ประตูดีเซลครับ